สวัสดีครับนะผมสุพจน์โคมณีนะครับจากศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงอำเภอชุมแสงนะครับ เรากลับมาที่ตรงแปลงปลูกนะครับโรงปลูกของเราเนี่ยเราใช้เป็นโรงเรือนนะครับโรงเรือนอันนี้ก็ถือว่าเป็นโรงเรือนปิดนะครับเราจะเห็นว่าเรามีการสร้างโรงเรือนแล้วก็ผักเนี่ยสำคัญที่สุดก็คือไม่อยากให้โดนน้ำฝน นะครับตัวน้ำฝนกับน้ำค้างเนี่ยมีปัญหากับผักมากนะครับเช่นฝนตกมากๆทำให้ผักเน่าน้ำค้างลงเยอะๆทำให้มีราผักนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือที่สำคัญเนี่ยก็คือเรื่องของแมลง แมลงจะเข้ามาทำลายผักของเรามากเพราะนั้นเราทำผักที่มันจะต้องเป็นอินทรีย์เนี่ยก็จะต้องใช้โรงเรือนขนาดนี้เราก็ต้องไปเตรียมวัสดุปลูกวัสดุปลูกก็คือได้จากแกลบก็เอามาผสมกับมูลสัตว์ นะผสมแล้วก็รดน้ำให้มันชุ่มอาจจะไปใช้สูตรวิศวกรรมแม่โจ้หนึ่งก็ได้ครับทำจนกระทั่งมันย่อยแล้วเนี่ยนะครับอาจจะใช้เวลาประมาณสัก60วันนะฮะไม่เกินนี้หรอกนะครับเราก็สามารถที่จะได้วัสดุปลูกเมื่อเรามีกระบะพร้อมนะครับเราก็เอาวัสดุปลูกซึ่งเป็นแกลบกับขี้วัวที่เราหมักโดยใช้สูตรวิศวกรรมแม่โจ้หนึ่งนี้เลยครับ นะฮะแล้วเกลี่ยให้ทั่ว นะฮะเกลี่ยให้ทั่ว นี่ลักษณะการใส่นี่นะครับให้ใส่เนี่ยความหนาของวัสดุตัวนี้5นิ้วครับ เราจะเห็นได้ว่ากระบะของเราเนี่ยมันมีความหนาอยู่ที่6นิ้วเราไม่ควรใส่6นิ้วเราใส่แค่5นิ้ว ขยักไว้1นิ้วขยักไว้ทำอะไรขยักเอาไว้สำหรับ มูลสัตว์อีกตัวที่เราจะมาเลี้ยงใส้เดือนถือว่าเป็นนวัตกรรมเลยนะครับในเรื่องการปลูกผักเนี่ยบนผักยกแคร่เราเลี้ยงใส้เดือนลงไปเนี่ยมันจะเป็นนวัตกรรมนะครับ เราก็เอามูลสัตว์นะครับแต่มูลสัตว์เนี่ยไม่สามารถใช้มูลสัตว์ใหม่ๆได้นะมูลสัตว์ต้องแห้งแล้วก็แช่น้ำ24 ชั่วโมงเอาน้ำออกแช่อีกรอบหนึ่ง24 ชั่วโมง ลักษณะเหมือนกับที่เราจะไปเลี้ยงใส้เดือนเนี่ยนะครับพอเราได้มาเสร็จนะครับ
ควรเป็นมูลอะไรคะ
ส่วนใหญ่จะใช้ที่นี่จะใช้มูลวัวมูลควาย นะครับมูลหมูนี่ต้องหมักนานนิดหนึ่งนะครับแล้วก็เททับลงไป ในการเททับลงไปเนี่ยนะครับแล้วเกลี่ยเข้าไปเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าเมื่อกี้เราใส่ไว้5นิ้ว ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นอะไรนะเป็นนิ้ว ข้างบนก็นิ้วที่6เนาะ ตอนนี้เราได้เป็นชั้นไปแล้วชั้นแกลบกับมูลสัตว์ที่ผสมไว้ใส่ไป5นิ้วใช่ไหมครับอีก1นิ้วก็เป็นมูลสัตว์ ก็เหลือแค่คลุกเคล้าเวลาคลุกเคล้าเนี่ยให้คลุกเคล้าลงไปลึกแค่ประมาณ3นิ้ว เราลักษณะง่ายๆนะฮะอันนี้คือส่วนหนึ่งของกระบะเราหน้า6ถูกไหมครับเราใส่แกลบมา5นิ้วตรงนี้นิ้วหนึ่งก็คือมูลสัตว์ตรงนี้แต่เวลาคลุกเคล้าให้คลุกเคล้าแค่ประมาณ3นิ้วหรือครึ่งหนึ่งของไม้เพื่ออะไรครับ เวลาที่เราคลุกเคล้าเนี่ยนะครับเราก็คลุกเคล้าลักษณะนี้ครับ นะเราไม่คลุกเคล้าไปถึงพื้นเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเรารดน้ำเนี่ย น้ำปุ๋ยเนี่ยนะครับจะลงไปที่ดินหมด นี้เราก็จะมีแกลบ รองอยู่เนี่ยประมาณ3นิ้วถูกไหม นะฮะแล้วก็คุยแค่ประมาณขนาดนี้นะครับ นี่ฮะ เครื่องมือสำคัญเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อคลุกเคล้าเสร็จแล้วคุณก็เกลี่ยไปให้เหมือนเดิมหลังจากที่เราเกลี่ยเสร็จก็ถึงวิธีการปรับดินนะฮะปรับดินก็อาจจะใช้วัสดุง่ายๆนะฮะเนี่ยทำอย่างนี้นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นการปรับดินให้มีความ เรียบ นะฮะให้มีความเรียบนะฮะ เสร็จแล้วก็ทำการวัด ตีเส้นนะครับ วิธีการวัดก็ให้เราขีดเนี่ยด้านนอกนี้ก่อนนะครับ ถ้าหากเราจะปลูกห่างกัน20เซนก็ให้ใช้ไม้ตัวนี้เป็นหน้า8แต่ถ้าเราต้องการ15เซนตัวนี้15เซนเพราะนั้นถ้า15เซนเนี่ยจะเหมาะกับพวกชุนฉ่ายซึ่งเป็นโซนตรงจะได้ตารางเมตรละ36ต้นนะครับ อาจจะวันนี้เราจะลองดูนะครับนี่ฮะ วางเสร็จนะครับ อาจจะใช้ไม้ให้มันยาวกว่านี้นิดนึงได้นะครับ เนี่ยวิธีการ กำหนดเรื่องของแนวปลูกเนี่ยก็จะทำโดยวิธีง่ายอย่างนี้จะได้ตารางเมตรละ36ต้นตำแหน่งที่เราจะต้องทำการปลูกก็คือตำแหน่งจุดตัด นะฮะจุดตัดเนี่ยก็ให้เราขุดหลุมจริงๆแล้วการปลูกผักเนี่ยนะครับเราสามารถใช้มือของเราเนี่ยเมื่อกี้นี้เราเริ่มตั้งแต่ใช้นิ้วเลยครับเพาะผักย้ายก้าผักมาสุดท้ายก็คือมาเรื่องการเตรียมการใช้มือทำเป็นแหลมๆนี่คล้ายๆ หัวสว่านนะครับ นะฮะเราก็ทำการบิดมือนะครับ ความลึกไม่ต้องลึกมากเพราะว่าเวลาที่เราปลูกเนี่ยต้องมาดูว่าไอ้ตัววัสดุที่เราปลูกตัวที่เราเพาะมาเนี่ยก็ไม่ได้ลึกอะไรมากก็พอดีแค่คอดินก็มาดูวิธีการปลูกหลังจากที่เรากำหนดไว้แล้วนะครับ เพราะนั้นนี่คือ1ตารางเมตรนะครับ ที่ผมขีดอยู่นี่คือ1ตารางเมตรก็จะปลูกได้ทั้งหมด36ต้น นะฮะ เพราะนั้นเราจะคำนวณได้ง่ายครับถาดหนึ่งเนี่ยมันก็จะได้อยู่ถ้าปลูก36เนี่ยก็จะได้อยู่ประมาณ3ตารางเมตรนิดๆครับ ก็ถาดนี้เป็น100นะฮะ เวลาที่เราแคะขึ้นมาจะเห็นไหมมันจะมีรากอยู่พอสมควรนะฮะ แล้วเราก็เอามาวางง่ายๆเวลาปลูกผักเนี่ยไม่ต้องไปกดไปทำอะไรนะครับอันเนี้ยถือว่าเสร็จขั้นตอนแล้วหลายคนเนี่ยเวลาปลูกผักชอบไปทำมันอย่างเงี้ยเนี่ยไอ้การกดอย่างเงี้ยจะทำให้ดินเนี่ยแน่นอีก ทั้งๆที่เราทำดินมาฟูแล้วทำให้แน่นแล้วการกดแบบนี้บางครั้งช้ำต้นไม้จะเอียงไปทางด้านนี้เราก็ต้องไปขืนมัน ระบบการทำแบบอินทรีย์เนี่ยคุณไม่ต้องไปกลัวหรอกครับดินที่ร่วนซุยแบบนี้ถูกน้ำเดี๋ยวเขาจะยุบตัวของเขาเองนะครับแล้วเขาก็จะ เดินรากได้ง่ายเห็นไหมครับ ไม่ต้องทำอะไรนะไม่ต้องกดไม่ต้องทับ วางตรงๆนะครับแล้วก็เขี่ยเสร็จแล้วครับ หลังจากที่เราปลูกแล้วนะครับสิ่งหนึ่งที่มันเป็นนวัตกรรมเลยนะถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ทางศูนย์เราเนี่ยคิดได้นะครับก็คือนำไส้เดือนเนี่ยมาเลี้ยงนะร่วมกับการปลูกผักได้นะครับก็คือนำมูลไส้เดือนกับตัวไส้เดือนที่เรามีอยู่ในกระมังเนี่ยนะครับโรยมันลงไปบนแปลงนี่เลยดังนั้นไอ้โรยบนแปลงเนี่ยเราต้องสังเกตดูนิดนึงนะครับว่า ไส้เดือนเนี่ยเขามุดลงไปไหมถ้าเขาไม่มุดเนี่ยอย่าไปปล่อยนะ นั่นหมายความว่าเราเตรียมวัสดุในการปลูกเนี่ยไม่ถูกนะฮะอย่างเช่นอาจจะมีความร้อนมีมีเทนอยู่ไส้เดือนจะไม่มุดแต่ขณะที่เราลองเช็คดูครั้งแรกเนี่ยนะฮะไส้เดือนมุดลงไปเนี่ยแปลว่าวัสดุปลูกนี่โอเคแล้วไส้เดือนอยู่ได้ก็จะมีผลดีต่อผักนะครับหลังจากนั้นก็เอาไส้เดือนนี่หว่านลงไปเลยครับ นะฮะ ไม่ได้เอามูลไส้เดือนนะหมายถึงเอาตัวไส้เดือนเนี่ยหว่านลงไป นะครับ หว่านลงไปในนี้เลยหลังจากที่ ไส้เดือนเนี่ยเขามุดลงไปในแปลงเรียบร้อยเนี่ยนะครับก็ให้ใช้น้ำนะครับมาลดพรมนิดๆนะเพื่อให้มันมีเกิดความชื้นผักจะได้ตั้งตัวได้ง่ายนะครับไส้เดือนก็จะลงไปพักเพราะฉะนั้นหลังจากที่เราปลูกผักไประยะหนึ่งเนี่ยรดน้ำเนี่ยประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเราจะสังเกตนะครับว่าไส้เดือนพวกนี้ก็จะทำการกิน วัสดุปลูกของเราเนี่ยไปด้วยแล้วก็จะขึ้นมาขี้ไว้ข้างบน ข้อดีของก็คือขี้ไส้เดือนเนี่ยหรือมูลไส้เดือนที่เราเรียกเนี่ยมันจะมีจุลินทรีย์ติดมาจุลินทรีย์พวกนี้ทำให้ผักไม่เน่าทำให้ผักเจริญซึ่งมีประโยชน์ต่อผักมากๆแล้วก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ในขณะที่ไส้เดือนอยู่เนี่ย การดำรงชีวิตของไส้เดือนเนี่ยเขาจะต้องขุดรูจากข้างล่างขึ้นข้างบน นะครับเพื่อขึ้นมาขี้ก็จะเป็นหลอดอากาศนะฮะมีอากาศเนี่ยถ่ายเทได้ในแปลงเนี่ยสะดวกขึ้นก็จะทำให้ผักเจริญเติบโตเร็วขึ้นครับ หลังจากปลูกไปประมาณสัก 8 ถึง 10 ครั้งเนี่ยเราจะพบว่าวัสดุที่เราเตรียมปลูกไว้เนี่ยกลับกลายเป็นมูลไส้เดือนไปหมดเลยครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้สามารถเอามูลไส้เดือนไปใช้กับแปลงอื่นในวัสดุปลูกหรือจะนำไปบรรจุถุงขายเนี่ยก็จะเป็นการที่เพิ่มมูลค่าได้